สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ วันนี้เราก็จะมาดูหน้าที่ว่าก่อนนั่งจะกลับสารคามไอ้ก่อนนั่งจะไปสารคามอาทิตย์หนึ่งนะคะโอ้ไม่ใช่ก่อนวันวันที่นั่งจับปลาน่ะเออหน้าที่นั่งจับปลาเลยล่าสุดน้ำท่วมเขา <laughs>
เมื่อวานแม่เมื่อวานตอนเย็นแม่ก็
แม่บอกว่าเมื่อวานตอนเย็นแม่มายังไม่มีน้ำเลยนะไปจับปลาของเขาอีกแล้วนะไปดูของเขาอีกแล้วนะ
เอาออกเอาออกจาก
แม่เล่นน้ำไหมเดี๋ยวหนูจะพักแม่ตกน้ำ
แม่กินยาใหม่ๆได้แม่นะ
<laughs> ฉีดยาใหม่ๆแม่บอกว่าเมื่อวานยังไม่ท่วมขนาดนี้นะคะ
ยังไม่มีน้ำเลยเมื่อวานแม่มาน่ะ
วันนี้มีน้ำแล้ว
แม่มาตอนเย็นก็พ่ออ่ะ
ตอนเย็นก็พอเอ้ามันตรงนี้ยังไม่คุดนี่หว่านี่นะคะบรรยากาศทุ่งนาอุ๊ยมันจะมีไอ้นี่ไหมคือแม่
นี่นะ
ต้นกล้วยด่าง <laughs> พี่หาดูกล้วยด่างปะมีไหมเออมันจะไม่มีหลงเมืองนี่แม่ก็น่าเองไม่มีหลงเมืองนี่วิแม่มันไม่ได้มันไม่ได้ท่วมอะไรหรือว่าท่วม
เดินทางไม่ได้
เดินข้ามไปได้ไหม
รถออกไม่ได้แต่แม่
ไปออมจากฝั่งนู้นดีกว่าปะ
ไม่ได้ต้องมาอ้อมนั่นก็ได้ไงก็ได้น้ำยังมีอ่ะ
เออใช่ตรงนั้นน้ำยังมีเนาะ
ใช่น้ำแล้วนะ
อันนี้ก็ท่วมเหรอเดินออมไม่ได้หรอ
ก็แม่มาก็พ่อเมื่อวานตอนเย็นน้ำมันมีแค่น้ำฝนไงกำลังเชาะแชะแม่ก็แล้วเออเข่างามเร็วได้นี่วะดีเลยวันนี้
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยวันไหนนะ
ใส่สองวันแล้วใส่ปุ๋ยแค่สามกระสอบเองนาตั้งยี่สิบเก้าได้ใส่ปุ๋ยสามกระสอบ
ทำกระสอบ <laughs> ก็กำลังจีงาม
มันไม่มีน้ำเลยมันแค่แต่ชุ่มเฉยๆก็เลยให้ปล่อยไปก่อน
สืบรูปแล้ววันนี้มาน้ำท่วม <laughs> นี่เลยมากกว่านี้แค่มานานะคะบรรยากาศดีมากมากเลย
สวัสดีย่าลงมาที่กันดอกว่าเฝ้าปลาเป็นพวกปลาเลยเลย
นั่นนั่นน้องจะไปฉีดยาเขานะคะนี่อุ้ยทุกคนลมเย็นมากเลยอ่ะมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยตามทุ่งนาแบบแบบในเมืองมีแต่โควิดใช่ไหมก็ทุ่งนาบ้านเรามันก็จะแบบอ่ะไม่อยากจะพูดเลยแต่ว่าหน้าคนอื่นเขาไม่มีน้ำนะมันมีแต่หน้าแม่นี่แหละอะไรนะแม่
ฟังนี่ยังไม่มีน้ำเป็นยศเลยเห็นไหม
เออใช่ฝั่งนี้ไม่มีน้ำจักหยดเลยหน้าข้างๆกันนะคะมองไปทางนั้นเจะของอ้าวน้ำเต็มเลยน้องจะไปฉีดยาขาวแล้วแม่จะพาเดินไปไหนเนี่ยแต่ก่อนตรงนี้จะมีต้นมะม่วงให้นางปีนเล่นนะคะตอนมาทำนายายแรกๆเนาะนางก็มาปีนต้นมะม่วงเล่นรอแม่แม่ก็ไปดำนาลูกก็ปีนเล่นตอนนี้ไม่มีต้นมะม่วงแล้วมันจะเป็นต้นหวาหรือเปล่าเดินตามแม่ดีกว่าแม่ที่พาไปไหน ตึงตึงแม่จะพาไปไหนอะพาไปดูกล้วยตายนี่
ไม่ไม่น้ำดูว่าที่น้ำมันโล่นมาทางนี้
มาดูน้ำโลนนะคะ
ลงไปฝั่งนี้
น้ำโลน เนี่ยบรรยากาศตรงนี้โคตรดีเลยอะแม่ เย็นอะสบายอะลมพัดแบบ
ดูไง
หาเปมาผูกแล้วก็นอน ไหนน้ำโลน มันหลุดเองเลย
แม่มันให้
น้ำ มีปลาไหมล่ะปลามันน่าจะจับไปหมดแล้วแหละ โอ้ย อืม
ขาดเมื่อวาน
โอ้ย
เนี่ยมันลงมาที่นี่ไงมันมาฝั่งก็เห็นแม่น้ำโลกมันขาดลงอย่างนี้นะ
เห็น
ต้องปิดร่องให้ไว
พี่
มันหัวขนาดนี้
อ๋อ
แต่มันลงมาแรง
นู่นนู่นนู่น มันแรงแม่บูน้ำมันลงแรง แม่กล้วยใครกล้วยยายเหรอ
อ่า
ไม่มีกล้วยด่างเลยอะ
ถ้าไปช่วยกันปิดตรงนั้นน่าจะน่าจะกันได้หน่อยๆเอาน้ำมันไปข้างบน แม่มันลงข้างล่าง
อยาก หวี หวีมีกล้วยด้วย
รอดไปได้คืน
จะท่วมไหมอ่ะ จะท่วมไหมอ่ะ
มันมาแรงมันก็จะต้องถ่วมแล้วแต่มันลงมาข้างล่าง
ถ้าเกิดขึ้นนี่ฝนตกอีกน้ำท่วมหน้าแน่ๆเลย หวีแม่มีกล้วยด่างด้วยนั่นดิ
ไหน
นั่น มันด่างเหลืองอ่ะมันไก่ตายอ่ะมันไม่ได้ด่างแบบนี้ละค่ะ <laughs> ดูมันหน้าเองมีกล้วยด่างกำลังขึ้นเลยว่านั่นน่ะที่ขับรถไถไปน่ะ เห็นเด้ที่มันกำลังต้นหน่อยๆอ่ะมันมี
กำลังกำลังชอบกันใช่ไหม
น่ะถ้าทอนต้นนั่นอ่ะ ต้นนั้น
บ้านนี่นั่นเองมีด่าง
บ้านใคร
บ้านปี
บอบ้านพี่เหมียว
บ้านไอ้ต้อย ต้อยไอ้ไก่น่ะด่าง ด่าง
ตอนนี้กล้วยด่างก็มีราคานะคะแต่ยกเว้นมันด่างมันด่างมันมีราคานะคะมันด่างตายนะคะนอกจากมันด่างแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ มันด่างมันด่างไม่พอนะเพียอีก <laughs> ต้นมัน <laughs> ไม่มีราคาอะไรเลย
เนี่ยลง
แต่ว่ากล้วยด่างนี้ก็มีราคาเจอเลย นี่ทุกคนเห็นอะไรไหมอ่ะเขาเรียกว่าเม็ดอะไรไม่รู้อ่ะนั่งจำไม่ได้แล้วอ่ะไอเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดตัวตัวอันเนี้ยมันเหลืองๆมันกินได้อ่ะมันข้างในเหมือนกระทกโลกอ่ะมันเสาวรสน่ะ ถ้าเกิดมันสุกๆแล้วนะแต่นี่ไม่มีลูกสุกเลยอ่ะ ถ้าเกิดมีจะลองกินให้ดู <laughs> เหมือนนางว่างอ่ะ วีมาดูตาดีกว่าตาปลูกอะไรแบบ เจ้าของนานะคะไม่ใช่เจ้าของนาหรอกเออคนรู้จักหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าของนาแกไม่ได้ปลูกผักนะคะ นี่ทุกคนกำลังออกแน่ อะแต่ว่าลูกนั้นมันเน่าแล้วอ่ะ ดูสิ เนี่ยอยู่บ้านนอกเราแบบ พอเพียงปลูกผัก ปลูกพริกไว้กินเองเนาะแต่ว่าในเมืองพอเกิดโรคระบาดก็ ยากที่จะไปหาของกินอ่ะแบบ ไปไหนก็ลำบากแต่ว่าบ้านเองนี่เห็นไหม ไปไหนไม่ได้แต่ว่าเรายังมีนา แล้วก็มีผักปลูกเนาะนี่มีพริก มีถั่วฝักยาวอยู่ต่างหากโอ้ทุกคน มันดีมากๆเลยเด้จริงๆถึงเราไม่มีหมูแต่เรามีผักกินมีข้าวกินเนาะ ถ้าเกิดตอนนี้โควิดไม่หยุดระบาดนะเราจะอดแน่ๆเลยคนในกรุงเทพนะแต่ถ้าเกิดบ้านเราอ่ะไม่อดหรอกเพราะว่าดูว่า มีของกินอุ้ย กำลังเกิด นี่ เขาเรียกว่าต้นแค นอกจากนอกถ้าเกิดแฟนไม่แคร์แต่ว่าเราแคร์นะนี่ไงต้นแค มุกแป๊กมุกป๊อกแป๊กอีกแล้วนะ <laughs> อันนี้ ตอนนี้ก็รอรอน้องฉีดฉีดปุ๋ยเขานะคะนางก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนางแค่มาดูเฉยๆเพราะว่า น้ำมันเยอะแล้วนางก็ไม่อยากลงอ่ะเพราะว่านางกลัว กลัวปลิง <laughs> นางไม่กลัวอะไรเลยนางกลัวปลิงนะคะทุกคนจริงๆนางเป็นคนที่ขี้กลัว กลัวปลิงนะคะเพราะว่าเวลามันดูดเลือดเราอ่ะพอเจ้าบอกไป ยังน่ากลัวเลย <laughs> นู่นเดี๋ยวจะซูมน้องให้ดูนะคะ นู่นน้อง ฉีดยามันนะคะโอ้ยามันอีกแหละยาเขานะคะ ติดอีกแล้ว <laughs> โอ้ยทุกคน เนี่ยมันเป็นอะไรที่หลงรักธรรมชาติมากๆเลยดูบรรยากาศว่ะ เนี่ยนางพูดแล้วพูดอีกอะกับบรรยากาศคือแบบลมมาแล้วก็แบบท้องนาแบบ มองไปทางไหนก็เขียว โอ้ยสบายตา ชอบ
อ่าอ้วนขึ้นนิดหน่อยเนอะค่ะทุกคนเพราะว่ากักตัวมากินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ